สวัสดีครับ ครัวมาก็อิ่มวันนี้จะพามาทำอาหารง่ายๆนะครับ นี่ทอดมันปลา ทอดมันปลานี่เป็นทอดมันปลาสำเร็จรูปนะครับ ทุกวันนี้วิทยาการทันสมัยแล้ว เขาทำมีแบบสำเร็จรูปมาให้ แต่รสชาติต้องเป็นรสชาติของเราเองที่เราต้องการนะครับ ถ้าใครอยากจะปรุงเพิ่ม หรืออยากทำเองด้วยฝีมือได้นะครับ ก็มีเนื้อปลาคูพริกแกงจะเป็นพริกแกงเผ็ดนะครับ ใบมะกรูดซอยถั่วฝักยาวนะครับ เพิ่มกลิ่นเข้าไปนั่นก็คือ ตะไคร้ ข่า ซอยหรือเป็นแบบปั่นให้ละเอียดนะครับ แล้วก็มาปรุงเพิ่ม ซึ่งแบบสำเร็จเนี่ยมันก็ยังไม่ถูกใจเรา มาปรุงเพิ่มเอาใหม่ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เราทดสอบนะครับว่ารสชาติสำเร็จของเขามาเป็นรสชาติไหน เราก็ต้องทำการมาทอดก่อน เปิดไฟอ่อนนะครับ เทส นำตัวอย่างมานิดหน่อยนะครับ มาทดสอบดู รสชาติที่ได้เมื่อครู่นี้นะครับ ก็จะรู้สึกว่าออกหวานนิดๆนะครับเราก็เพิ่มความเข้มข้นเข้าไป ก็คือ พริกแกงนั่นเองนะครับ เนื้อที่อยู่ข้างในนี้นะครับเขาก็ ซอยถั่วฝักยาวมาให้แล้ว ก็คงไม่ต้องเพิ่มอะไรอีกมาก ก็จะเพิ่มเป็นใบมะกรูดเข้าไป อันนี้ขนาด ห้าร้อยกรัมนะครับหรือครึ่งกิโล ก็ใส่พริกแกงประมาณนี้ ใส่เข้าไป แล้วก็ทำการ ซอยใบมะกรูดนะครับเพิ่มกลิ่นหอม เสร็จแล้วก็ ใส่ลงไป เมื่อสักครู่นี้ ออกหวานไปนิดนึงนะครับ แล้วก็เพิ่มเครื่องปรุงเข้าไป ผงปรุงรสครับ รสชาติแล้วแต่เราต้องการนะครับ ถ้าท่านชอบหวานรสเมื่อกี้ก็ได้เลย แต่ถ้าอยากเพิ่มความเข้มข้นหรือออกเค็มนิดๆก็เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ซอสฝาเขียวนิดหน่อย พริกไทยนิดหน่อย ถ้าเนื้อมันเหลวไปเราใส่แป้งเพิ่มได้นะครับ อันนี้ก็คือแป้งมัน เอามือไปจุ่มน้ำนิดนึงนะครับ แล้วก็นวด จะต่อยไข่ลงไปก็ได้นะครับ สักฟองหนึ่ง แต่อันนี้ เนื้อมันเละดีแล้วก็ไม่ต้องต่อยนะครับ คิดว่านวดได้ที่แล้ว ก็ เตรียมทำการปั้นครับ ท่านปรุงไปแล้วก็ทอดชิมไปก็ได้นะครับ จนกว่า รสชาติที่ท่านต้องการ ตั้งน้ำมันไว้นะครับ น้ำมันให้เยอะมาหน่อย พวกแม่ค้าที่เห็นตามตลาดนะครับ เขาจะหยิบอันนี้แล้วปั้นเลย ปั้นแล้วลงมานี่นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ สะดวกรวดเร็วนะครับ ผมจะทำให้ดูสองแบบ แบบแรกก็คือปั้นเป็นก้อนเอาไว้นะครับ พอจะนำลงไปทอด ก็ทำการ บี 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 นะครับ ใช้ไฟอ่อนนะครับ นำมือจุ่มน้ำมันนะครับ ทำการ บี นะครับ แล้วแต่เราต้องการ ความแบนความหนา คราวนี้เรามาดูนะครับว่าจะรู้ได้อย่างไรว่า สุกหรือ ไม่สุกนะครับ สังเกตไหมครับ ตัวที่สุกมันจะลอยขึ้นมาเห็นไหมฮะ ตัวที่สุกมันจะลอยขึ้นมา เราก็ทำการ พลิกด้าน ให้มันสุกอีกด้านหนึ่งนะครับ ปั้นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่เห็นตามท้องตลาดเขาปั้นกันก็คือ ให้มีน้ำมันไว้ถ้วยหนึ่ง แล้วก็มีเนื้อปลานะครับ ก็หยิบขึ้นมา แล้วก็ บี้อย่างนี้ได้เลย นะครับ เอาลงไป หอมแดงซอยนะครับ แตงกวา แล้วก็จะมีพริกชี้ฟ้า ส่วนผสมของน้ำอาจาดนะครับ น้ำส้มสายชู สามช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บ หนึ่งช้อนชานะครับ เกลือ หนึ่งช้อนชา ถ้าอยากเพิ่มก็ ใช้ตัวนี้เป็นฐาน เพิ่มขึ้นอีก เมื่อเราทำน้ำอาจาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พักให้เย็นสักครู่แล้วก็เทลงไปใน ถ้วย ที่หั่นแตงหอมแดงเอาไว้นะครับ จะหั่นพริกชี้ฟ้าหรือพริกขี้หนูลงไปด้วยก็ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ